เที่ยวไหว้พระธาตุอีกรอบหนึ่งนะคะ มากับน้องซินซินนะ เดี๋ยวหน่อยสิ รอด้วย อย่าลอง
อะไร
นี่มากับคุณนายนะคะ <laughs> คุณแม่คุณแม่ค่ะ เอาคุณแม่ก่อน
ค่ะค่ะ
นี่คุณแม่ค่ะ
ยูทูบเบอร์
น้องซินซินกับคุณครูนะคะ กับ น้องอะไรนะ
น้องน้องมิ้งค่ะ
น้องมิ้นกับยายลองนะคะ แล้วก็คุณพ่อนะคะ ค่ะ พายายลองกับแม่ถอนมาเที่ยวเด้อค่ะ เด้อค่ะ แล้วก็หลานด้วย
ฟังมานี่
เราจะเข้าไปวัดเลยนะคะ ตอนนี้
อันนี้นะหน้าหน้า
ข้างหน้าวัดนะคะ วันนี้นะคะ ได้มาไหว้พระธาตุพนมอีกครั้งหนึ่ง นะคะ
ขอบคุณครับคุณพี่ เคยเห็นหน้าอยู่คุณพี่
ค่ะมาดู
ชาวบ้านเฮานี่แหละ
<laughs> ค่ะ
มีด
ฮะ
อ่าแม่ละนี้จ้ะเพราะว่าจำคุณพี่ได้
อ่า อ๋อมีโต้บ่ เดี๋ยวไปทางยามัน อุ้ยภาพสวยมากเลยนะเนี่ย
อีหยังอะ
บ่บ่เบิ่งอยู่ว่าคือแต่งตัวเบิ่งแต่งตัวมันกับบ่แต่งตัวต่างกันเลย
เบิ่งหยัง
<laughs>
โอ้ย
เนาะค่ะ
แม่นหยัง เขารู้เขาเขาจำได้ใช่ไหม
แม่น
เขาจำเขาจำได้
แม่แม่
แม่ไม่คือหยัง
ค่ะ
คือ
สวยขึ้นกว่าเดิมคุณแม่ไหม
ใคร สวยอยู่คนเดียวเขาแสดงว่าฉัน
เอา ค่ะได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พามาเที่ยวพระธาตุพนมนะคะ คนเยอะแล้วค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ
มีแมสกันมาหรือเปล่าเขาให้เข้าหรือเปล่าถ้าไม่มีแมส
มี
นู่นคนอื่นเขาก็ไม่มีแมสเยอะแยะ มองแม่ เขาอาจจะเข้าไปแล้วแล้วก็สแกนเรียบร้อยแล้วก็ได้ หรอ
เขาต้องมีขายด้วยอยู่ข้างหน้าคิดว่านะ
กี่คนแล้วครับ
ได้เยอะอยู่นะ อันนี้อัดวิดีโอลูกไลฟ์สดไม่ได้ เข้าเมนูไม่ได้เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ ค่ะ งานอะไรนี่
ข้างใน
ข้างในค่ะ
ไหว้พระธาตุหรือยังคะถ่ายรูปด่วนด้านนี้นะคะ เข้านมัสการพระธาตุพนมห้าสิบบาทจ้ะ
อย่าลองเอาไหม
จะค่ำแล้วค่ะหนูเอาแค่ห้าสิบบาทปกติร้อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาไหม
สวยภาพไม่สวยไม่ต้องเอาจ้ะคุณพี่
ค่ะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ค่ะ
เข้าด้านในเลยนะคะ คุณพี่
ฮะ
และใส่แมสด้วยนะคะ ด้านนี้จ้ะ
ค่ะ
เจด้าเจด้าเจด้า
สวยมากเลยค่ะโอ้
ได้ไปทางนั้น
ไม่มีนะ
คุณแม่คุณแม่ค่ะ
เขาก็เท่ากันไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครมีนี่ก็ไม่มีนะ